สิบแปด นิสัยของคนที่เคยเกิดเป็นพญานาค หนึ่ง เกลียดคนโกหกหลอกลวง ผิดสัจจะ ไม่รักษาคำพูดเป็นที่สุด สอง กตัญญูรู้คุณต่อผู้ที่เคยมีบุญคุณ และผู้ที่เคยได้ช่วยเหลือตนเอง สาม ชอบความสงบเป็นชีวิตจิตใจ สี่ ชอบความสันโดษ มีโลกส่วนตัวสูง เข้าถึงตัวตนได้ยาก ไม่ชอบให้ใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตมากเกินไป ห้า ใจร้อน ขี้หงุดหงิด ขี้รำคาญ หก ชอบสถานที่ร่มรื่น อากาศชื้น อากาศเย็นสบาย โล่ง ปลอดโปร่ง เจ็ด ไม่ชอบความสกปรก ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย แปด ชอบเครื่องประดับที่มีสีสันแวววาวงดงาม เช่น แก้วแหวน อัญมณี หรือหินสีต่างๆ เก้า เป็นคนขี้เบื่อ ชอบการเดินทางท่องเที่ยว ชอบไปยังสถานที่อันแปลกใหม่อยู่เสมอๆ สิบ เป็นคนซื่อสัตย์ ไม่ชอบความเจ้าเล่ห์ ไม่ชอบคดโกงใคร แม้จะมีโอกาสก็จะไม่ทำ สิบเอ็ด เป็นคนที่มักผิดหวังในความรัก และมองคนรักผิดอยู่บ่อยครั้ง เช่น คิดว่าคนรักจริงใจกับตน แต่แล้วก็ผิดหวัง จึงมักเลือกที่จะอยู่คนเดียว แต่เป็นคนรักจริงเกลียดจริง สิบสอง ไม่ชอบพูดจาประจบสอพอ เป็นคนรักษาสัจจะ รักษาคำพูด พูดคำไหนเป็นคำนั้น สิบสาม ชอบทำบุญ ชอบท่องเที่ยว ชอบเข้าวัด จิตใจดีมีเมตตาต่อคนและสัตว์ที่ตกทุกข์ทั่วไป สิบสี่ หากรักษาศีลห้าได้ครบ ชีวิตจะมีความสงบสุข มีความสุขและความเจริญรุ่งเรืองได้รวดเร็วมาก สิบห้า เป็นคนรักพวกพ้อง และชอบมีมิตรสหายที่จริงใจมาก สิบหก ผู้ที่เคยเกิดเป็นพญานาคต้องหมั่นปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ และเข้าวัดทำบุญบ่อยๆ จึงจะทำให้จิตใจมีความสงบร่มเย็นได้มากยิ่งขึ้น สิบเจ็ด ผู้ที่เคยเกิดเป็นพญานาค จะรักถิ่นที่อยู่อาศัย รักบ้านเกิดเมืองนอนมาก ส่วนใหญ่มักจะเกิดอยู่ในแถบภาคอีสาน และภาคเหนือของประเทศไทย ตามหลักฐานที่จารึกไว้ทางประวัติศาสตร์โบราณเก่าแก่ สิบแปด ในยุคกึ่งพุทธกาล จะมีเหล่าเชื้อสายพญานาคลงมาสร้างสมบุญบารมีมากที่สุด กว่าเหล่าเวไนยอื่น เพื่อที่จะรอให้ถึงยุคของพระอริยศรีเมตไตรยอุบัติขึ้น